ลืมบอกไปครับว่า Teacher Simulator เดี๋ยวผมจะ Teacher น่า Teacher Simulator นี่แหละครับ เดี๋ยว แท็บเพื่อสตาร์ทนะครับ มา เราเล่นสอนไหม กูหลอกให้ทูแม่งเลย ไม่ต้อง แหม ใครเรียนกับกูนี่ แหม คนที่ใช้ขอให้โชคดีเฮีย เราดิสอโคตรทุเรศเลย หวานที่มืออีกอะ นี่ ใช้ไปเถอะ ใช้ได้ก็ใช้ ใช้ไม่ได้ก็โยนทิ้งไป นะครับ Ready to class class พ่อมันดี หัวร้อน ตอนนี้เขากำลังจะแบบว่า เอ้ย มีผมแล้วเว้ย
FMG feat Rara เพลงละคุยแอน้
โอ
สองทีที
เพลงที่อะไรของมึงเนี่ย บอกกูไม่เล่นเกมหรอก เล่นเกมข้ามเวลา มาครับ รักทุกคลาส เฮ้ย ถามนักเรียนนะ ก็บอกว่าอะไรนะ Company McDonald เขาบอกว่าบริษัท McDonald เนี่ยเขาทำยังไงนะ ถามไอ้เด็กเป็นสิวนี่แล้วกันนะ ออฟฟิศแช่ พอมึงดี <laughs> งั้นพี่ดำคนนี้แล้วกันเห็นเท่ดี แม็กซิเชียล โอ้ย นี่ โอ้โห มึงมีความมั่นใจเกินอ่ะ เขาบอกว่า country ในอังกฤษเขาเรียกว่า ดอลลาร์ ดอลลาร์พอมึงนี่ อีโร มันไม่ใช่หน่วยเงิน เด็กนี่นี่ พรอน เขาถาม country โอ้แบด มึงถามคำถามนี่เฮี้ยมาก โอ้ my god อะไรของมึงเนี่ย กลับต่อเลยครับ หลังจากเมื่อกี้นี้แบบโฆษณาเวียนๆมา เอ๊ะเด็กคนนี้ เขาบอกว่า แน่ เด็กคนนี้แม่งรังแก อย่างนี้ต้องดู สตรอเบอรี่ สตันดีกว่า แป๊บหนึ่งผมขอข้ามโฆษณาก่อน โอเคครับกลับมาต่อกันเลยดีกว่า ที่พ่นแบบที่สตันนี่ นี่อยากโดนใช่ไหม โอ้ผมเป็น sniper นี่เคยเป็น sniper เอ้ย กูช็อตจึงตายเลย อยู่ adventure ว่าครูไทยทำหนักกว่านี้นะครับ นิวไม่ต้องหรอก ไม่ต้องหรอก แต่ to start ทำงานเหรอ มา take job อันนี้ clean the board ลบบอร์ดกันเลยดีกว่า ผมว่าคงไม่มีงานลบกระดานหรอก เพราะว่าถ้าเป็นในประเทศไทยเขาใช้นักเรียนกันทั้งหมดเลยนะครับ ผมพูดเลยนะ แป๊บหนึ่งขอข้ามโฆษณา โอเค เรามาต่อ นี่เขาบอกว่า นี่ เอาสิ่งนี้ไปลูก เอาสิ่งนี้ไปลูก นี่ สิ่งนี้ <laughs> คืออะไร อะไร อะไร นี่เอาสิ่งนี้ไปลูก เอาสิ่งนี้ไปลูก อุ้ย โอ้โห โอ้โห รถระเบิดลูก โอ้โห รถระเบิดลูก เบอร์ครูบอกกูแบดมากเลย ทำไมกูแบดขนาดนั้นวะ <laughs> โอ้โห จบแค่นี้ก่อน